ถ้ายังมีเชื้อก็ยังไม่ปรินิพพาน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเล่า ที่สัตว์ทั้งหลายบางเหล่าในโลกนี้ ยังไม่ปรินิพพานในปัจจุบันนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเล่า ที่สัตว์ทั้งหลายบางเหล่าในโลกนี้ ปรินิพพานในปัจจุบันนี้พระเจ้าข้า คฤหบดี รูปทั้งหลายที่เห็นด้วยตาก็ดี เสียงทั้งหลายที่ฟังด้วยหูก็ดี กลิ่นทั้งหลายที่ดมด้วยจมูกก็ดี รสทั้งหลายที่ลิ้มด้วยลิ้นก็ดี โผฏฐัพพะทั้งหลายที่สัมผัสด้วยกายก็ดี และธรรมารมณ์ทั้งหลายที่รู้แจ้งด้วยใจก็ดี อันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดยอมใจมีอยู่ และภิกษุก็เพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ ซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้น เมื่อเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ ซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้น วิญญาณของภิกษุนั้นก็อาศัยซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้นอยู่ มีสิ่งนั้นแหละเป็นอุปาทาน คฤหบดี ภิกษุผู้ยังมีอุปาทานอยู่ย่อมไม่ปรินิพพาน คฤหบดี นี่แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่สัตว์ทั้งหลายบางเหล่าในโลกนี้ย่อมไม่ปรินิพพานในปัจจุบันนี้ ถ้าหมดเชื้อก็ปรินิพพาน คฤหบดี รูปทั้งหลายที่เห็นด้วยตาก็ดี เสียงทั้งหลายที่ฟังด้วยหูก็ดี กลิ่นทั้งหลายที่ดมด้วยจมูกก็ดี รสทั้งหลายที่ลิ้มด้วยลิ้นก็ดี โผฏฐัพพะทั้งหลายที่สัมผัสด้วยกายก็ดี และธรรมารมณ์ทั้งหลายที่รู้แจ้งด้วยใจก็ดี อันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดยอมใจมีอยู่ และภิกษุก็ไม่เป็นผู้เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่โมหมกอยู่ ซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้น เมื่อไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่โมหมกอยู่ ซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้น วิญญาณของภิกษุนั้น ก็ไม่อาศัยซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้น ไม่มีสิ่งนั้นๆเป็นอุปาทาน คฤหบดี ภิกษุผู้หมดอุปาทานย่อมปรินิพพาน คฤหบดี นี่แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่สัตว์ทั้งหลายบางเหล่าในโลกนี้ย่อมจักปรินิพพานในปัจจุบันนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุเป็นผู้หลุดพ้นแล้ว ไม่ถือมั่นด้วยอุปาทาน เพราะความหน่าย เพราะคลายกำหนัด เพราะความดับเย็นแล้ว ที่ตา ที่หู ที่จมูก ที่ลิ้น ที่กาย ที่ใจ ก็เป็นการสมควร ที่จะกล่าวว่าภิกษุเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรมนี้นั่นแล